ประวัติเทพเจ้าซิฮู้อ๋องเอี๋ยหรือซิฮู้เฉียนโซย ตามตำราส่วนใหญ่ว่ากันว่าท่านมีนามว่าซิหยินกุ้ย นายทหารเอกคนหนึ่ง ในสมัยพระเจ้าถังไท่จงฮองเต้ แห่งราชวงศ์ถัง ราวปีพุทธศักราช 1161 ถึงปีพุทธศักราช 1449 เนื่องจากซิหยินกุ้ย มีฝีมือในการรบเป็นที่เกรงขามของเหล่าข้าศึก จึงได้มีผู้นำประวัติของซิหยินกุ้ย ซึ่งมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์จีน มาแต่งเป็นเกร็ดพงศาวดารขึ้น ในสมัยราชวงศ์เซ็ง ซิหยินกุ้ยเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆ เป็นเรื่องราวของแม่ทัพที่มีพละกำลังมาก และไม่เคยแพ้ใคร และท่านเป็นแม่ทัพที่งักฮุย วีรบุรุษอีกคนหนึ่งในวัฒนธรรมจีนรุ่นต่อมานับถืออีกด้วย แต่เรื่องราวของซิหยินกุ้ยมักถูกเล่าจนเป็นตำนาน คล้ายเรื่องแต่งมากกว่าเรื่องจริง เรื่องราวของซิหยินกุ้ยไม่มีใครทราบว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้แต่ง แต่ได้มีการแต่งเนื้อเรื่องต่อมาในรุ่นลูกรุ่นหลานคือซิเต็งซานและซิกัง ซิหยินกุ้ยเกิดที่มณฑลซานซีในปีพุทธศักราช 1157 ตรงกับรัชสมัยฮ่องเต้ซุ่นหยางตี้แห่งราชวงศ์สุย ซิหยินกุ้ยเป็นบุตรของซิเองและนางพัวสี ตั้งแต่เกิดมาจนอายุถึง 15 ปีไม่เคยพูดหรือเปล่งเสียงสักคำจนบิดามารดานึกว่าเป็นใบ้ แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งซิหยินกุ้ยก็เผลออุทานคำหนึ่งออกมา ผู้คนจึงรู้ว่าท่านไม่ได้เป็นใบ้ จากนั้นทางการประกาศรับสมัครทหาร ซิหยินกุ้ยได้สมัครเป็นทหารและสร้างผลงานไว้ตั้งแต่เป็นพลทหาร ซิหยินกุ้ยเป็นผู้มีพละกำลังวังชามาก เก่งกาจในการขี่ม้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้อาวุธจำพวกทวนและการยิงธนู โดยท่านมักขี่ม้าสีขาวและสวมเกราะสีขาวออกรบ สามารถหักโค่นต้นไม้ได้ด้วยมือเดียว และทานข้าวถึงวันละ7ถัง ซิหยินกุ้ยภรรยามีแซ่เล่า มีชื่อเดิมว่าซิหลี่ ท่านเป็นแม่ทัพที่มีบทบาทสำคัญในยุคราชวงศ์ถัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำสงครามกับอาณาจักรทางทิศตะวันออก หรืออาณาจักรโกคูยอ และอาณาจักรทางทิศตะวันตก หรือทิเบตในปัจจุบัน ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตลง ในปีพุทธศักราช 126 และยังมีตำนานกล่าวถึงท่านอีกว่า ในคืนหนึ่ง กษัตริย์ถังไท่จงแห่งราชวงศ์ถัง ทรงฝันร้ายว่ามีปีศาจจะบุกมาทำร้ายพระองค์ แต่แล้วจู่ๆในฝันก็มีบุรุษผู้หนึ่งสวมชุดขาวทั้งชุด โผล่เข้ามาจัดการปีศาจตนนั้นด้วยทวนวงเดือน เมื่อพระองค์ตื่นจากบรรทมก็ได้ให้โหรทำนาย ซึ่งคำทำนายออกมาว่าคนผู้นี้จะได้เป็นแม่ทัพที่เก่งกล้า และช่วยเหลือพระองค์สถาปนาราชวงศ์ถังในที่สุด เรื่องราวของซี่หยินกุ้ยยังมีเป็นภาคต่อเนื่องสืบกันมา คือซิเต็งซานซึ่งเป็นบุตรชายของท่าน ได้กระทำปิตุฆาตหรือการฆ่าบิดา เพราะเห็นภาพหลอนว่าซี่หยินกุ้ยเป็นเสือกระโจนเข้าใส่ อันเนื่องมาจากซี่หยินกุ้ยนั้น เป็นเทพจุติมาจากเสือขาวหรือแปะห่อ และมีศัตรูอาฆาตคือมังกรเขียวหรือแชเหลง ซึ่งก็คือซิเต็งซานนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวของซิเต็งซานและซิกังนั้น เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นมาภายหลังในยุคราชวงศ์ชิง วันเทวสมภพของท่านตรงกับวันขึ้น6ค่ำเดือน 5 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ถ้าคุณผู้ฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราและกดติดตามให้เราในทุกช่องทาง ลิงก์แปะอยู่ใต้คำบรรยายแล้วครับ วันนี้ช่อง Peang-An Channel ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ